สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบ hanger นะครับเป็นรุ่น LHG 07 นะครับว่าจะมีวิธีการประกอบยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะมาดูอุปกรณ์นะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับประกอบ hanger นะครับตัวนี้ก็มีชื่อว่าขาแมงมุมนะครับเพื่อที่จะยึดติดกับตัวโปรเจคเตอร์ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นเพจล่างนะครับซึ่งเพจตัวนี้เอาไว้ยึดติดกับขาแมงมุมแล้วก็ยึดติดกับตัวแกนนะครับ ส่วนที่3นะครับก็จะเป็นกระบอกนะครับซึ่งกระบอกตัวนี้สามารถยืดหดได้ตามขนาดที่แคตตาล็อกกำหนดมาเลยครับ ตัวที่4นะครับก็จะเป็นเพจที่ใช้สำหรับยึดกับเพดานนะครับสามารถยึดติดกับน็อตกับเพดานได้ นะครับ การประกอบนะครับเราก็จะนำขาแมงมุมนะครับมายึดติดกับตัวเพจล่างนะครับ ซึ่งในชุดนะครับก็จะมีน็อตที่แถมมาให้สามารถเลือกปรับไซส์ปรับขนาดตามที่รูโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็จะมีไขควงนะครับสำหรับขัน ตอนนี้นะครับก็จะเป็นการวิธีประกอบขาแมงมุมยึดติดกับตัวเพจล่างนะครับซึ่งขาแมงมุมตัวนี้ก็จะยึดติดทั้งหมด4มุมด้วยกันนะครับบางโปรเจคเตอร์นะครับหรือบางรุ่นนะครับอาจจะจำเป็นต้องใช้เฉพาะ เพียง3ขาเท่านั้นนะครับซึ่งท่านก็อาจจะนำไปประยุกต์การใช้งานได้นะครับผม สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอากระบอกของตัว hanger นะครับมาประกอบกับตัวเพจนะครับผมโดยจะมีวิธีการประกอบดังนี้ครับ ทำการถอดน็อตด้านล่างที่ยึดติดมากับตัวกระบอกนะครับผม
ทั้งสองฝั่งนะครับ
ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
แล้วก็คลายน็อตตัวข้างบนให้หลวมโดยพอประมาณนะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันครับ
เมื่อทำการคลายน็อตเสร็จแล้วนะครับสังเกตดูนะครับตรงนี้จะมีรูนะให้เราทำการสวมน็อตเข้าไปตรงรูให้ตรง
จากนั้นเราก็
ตรงนี้นะครับเราก็สวมขาตัวกระบอกนะครับแล้วก็ตัวขาแมงมุมไป ด้วยกันแล้วนะครับ เมื่อเราสวมเสร็จแล้วนะครับทำการล็อกขาเอาไว้โดยพอประมาณนะครับอย่าเพิ่งล็อกแน่นนะฮะ
จากนั้นเราก็ใส่น็อตตัวด้านล่างนะครับ
สำหรับน็อตตัวด้านล่างนะครับคุณสมบัติก็คือเอาไว้สำหรับปรับองศาเมื่อเวลาเราไปติดตั้งเนี่ยโปรเจคเตอร์บางตัวอาจจะมีการเอียงนะครับเราก็สามารถขันน็อตตรงนี้เพื่อที่จะปรับมุมองศาของโปรเจคเตอร์ได้ เมื่อขันเสร็จแล้วนะครับก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับปรับขานะครับก็จะมีรูน็อตอีกที่หนึ่ง อุปกรณ์ก็จะมี2อย่างด้วยกันนะครับก็จะมีน็อตตัวเมียกับน็อตตัวผู้วิธีการใช้นะครับก็คือปรับตัว hanger ลงมาก่อน แล้วก็สวมน็อตตัวเมียลงไปตามรูตรงนี้
เลื่อนมา
เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วนะครับให้ขันน็อตตัวผู้นะครับ ลงไปที่รูของด้านนอกของตัวกระบอก แล้วขันให้แน่น
พอประมาณ
เมื่อเราได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะครับก็สามารถยึดน็อตได้เลย นี่นะฮะ รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับชิ้นส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เอาไว้สำหรับยึดติดกับเพดานนะครับซึ่งวิธีการยึดติดกับเพดานนะครับก็คือสามารถเอาชิ้นส่วนนี้นะครับไปยึดติดกับเพดานก่อนโดยใช้น็อตที่ เราแถมมาให้หรือว่าน็อตของช่างก็ได้นะครับ เมื่อเรายึดติดกับเพดานเสร็จแล้วนะครับทำการถอดน็อตที่ hanger โดยน็อตที่ hanger จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับจะมี4ตัว2ฝั่ง เมื่อเราทำการถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำกระบอกของ hanger สวมเข้าไปกับตัวเพจ เมื่อสวมเข้าไปกับตัวเพจเรียบร้อยแล้วให้เราทำการยึดน็อตกับตัวเพจให้เรียบร้อยนะครับรูปแบบที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะนำ hanger นะครับมาติดกับตัวโปรเจคเตอร์ โดยโปรเจคเตอร์โดยทั่วไปนะครับก็จะมีเลนส์อยู่ 2 แบบด้วยกันก็จะมีเลนส์ที่อยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีเลนส์ที่อยู่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเราสามารถขยับตัวขาแมงมุมเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เลนส์อยู่ได้ในระดับ center ที่สุดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับโปรเจคเตอร์บางรุ่นก็จะมีรูน็อตที่มากับตัวโปรเจคเตอร์ ไม่เหมือนกันบางตัวอาจจะมา3รูแล้วบางตัวอาจจะมา4รูท่านก็สามารถ ปรับตัวขายึดแมงมุมตัวนี้นะครับให้ ได้ตามขนาดของตัวรูโปรเจคเตอร์นะครับผม เมื่อเราทำการประกอบ hanger เสร็จแล้วนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการปรับมุมองศาของโปรเจคเตอร์ซึ่ง hanger ตัวนี้ออกแบบมาให้ปรับ ก้มเงยได้แล้วก็สามารถปรับซ้ายขวาได้เมื่อเราทำการปรับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการยึดน็อตนะครับขันให้แน่นนะครับเพื่อที่ hanger จะไม่มีการโยกย้ายในอนาคตนะครับแล้วก็ส่วนน็อตที่อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นน็อตที่เอาไว้ใช้สำหรับยึดติดกับตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็ยึดติดกับเพดานนะครับตัวน็อตตัวนี้นะครับท่านสามารถนำน็อตจากที่อื่นมาประกอบการใช้งานก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้น็อตที่เราแถมมาให้ก็ได้แล้วสุดท้ายนะครับสำหรับช่างท่านใดนะครับที่เริ่มต้นการประกอบการใช้งาน hanger ใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับสามารถศึกษาข้อมูลจากคู่มือที่เราแถมไปให้ในกล่องหรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามที่ศูนย์บริการได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วก็ดูวิธีการใช้งานตัว hanger ตัวนี้หวังว่าคลิปตัวนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ